ขับรถดีๆนะที่รัก เดี๋ยวเขาไปประชุมที่บริษัทลูกค้าเสร็จเดี๋ยวเขากลับไปที่บริษัทนะ
ขอบคุณนะคะที่รัก เอ๊ะ ผ้าห่มนี่มาได้ไงอ่ะ
เออ ช่วงนี้อากาศเย็นน่ะเขาเป็นห่วงที่รัก
หืมน่ารักจังเลยนะคะงั้นบิวไปก่อนนะ
เดี๋ยวก็รู้ ใครกินบนเรือน ขี้ในรถ
โอ้ย
รปภนัด ก้นคุณเป็นอะไร
เออเมื่อวานผมน่าจะกินของแสลงเข้าไปครับเลยทำให้โรคริดสีดวงทวารมันกำเริบครับเจ้านาย ยังไงวันนี้ผมขอยื่นอย่างเดียวนะครับ ลมมันเย็น
หรือว่าเราจะคิดมากไปเอง อาจจะเป็นเพื่อนผู้หญิงของบิวที่ขึ้นมานั่งบนรถเรา เลขาปุยฝ้าย
สวัสดีค่ะบอส
นั่น
หนูไม่รู้จะบอกบอสยังไงอะค่ะ หนูหนูอายมากเลยค่ะบอส
บอกมาตรงๆเถอะครับ ว่าก้นคุณเป็นรูใช่ไหม
ฮะก้นเป็นรูอะไรคะบอส หนูก็แค่เป็นประจำเดือนเองนะคะแล้วมันเลอะกระโปรงอะค่ะ ขอตัวก่อนนะคะบอส
เอา หรือว่า จะไม่ใช่คนในบริษัทอย่างที่เราคิด เลขาฝ้าย แล้วผู้จัดการบีมล่ะ
ผู้จัดการบีมเพิ่งยื่นใบลาค่ะ แล้วก็ออกไปก่อนหน้าก่อนที่บอสจะเข้ามาที่นี่แค่แป๊บเดียวเองนะคะ
ลางานกระทันหันเนี่ยนะ แล้วนัดกับลูกค้าล่ะ
อืม เห็นว่าผู้จัดการบีมจะให้หมอดูแผลที่ก้นนะคะ แล้วก็เปลี่ยนกางเกงอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ
ที่รักเสร็จธุระแล้วเหรอ ที่รักจะไปไหนอะ
โอ้ย
ผู้จัดการบีม
ครับบอส คือลูกค้าที่เลื่อนนัดไปเนี่ยผมนัดเวลาใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านไปเอาของนะเดี๋ยวผมกลับมาที่บริษัทนะครับ
ใส่นี่ก่อนสิ ดูเหมือนว่า กางเกงคุณจะมีรูเยอะเลยนะครับ
นี่ที่รักพูดอะไรอ่ะผู้จัดการบีมทำหน้างงไปหมดแล้ว นี่นายจะรีบกลับไปทำธุระอะไรก็รีบกลับไปเลยไป
ครับเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้แหละครับ
ไม่ต้องรีบหรอกรปภนัด
ครับนาย
ค้นตัวผู้จัดการบีม ผมอยากรู้ ว่าภรรยาของผม แอบกินขี้ในรถผมหรือเปล่า
นี่ที่รักพูดอะไรอะน่าเกลียดชะมัดเลยรปภอย่าค้นนะ
คงจะไม่ได้ครับคุณนาย
ไอ้รปภถ้ามึงค้นตัวกูนะกูจะกระทืบมึงตรงนี้เลย
ขออนุญาตนะครับผมต้องทำตามหน้าที่
โอ้ย
นี่มันเป็นฝีมือคุณเองเหรอ
ผมนี่คิดผิดจริงๆที่ให้โอกาสผู้หญิงอย่างคุณ คุณเคยนอกใจสามีเก่ามาคบกับผม แต่คุณคงจะไม่ชอบชีวิตดีๆที่ผมมีให้คุณ คุณถึงมาเล่นชู้กับพนักงานผม
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าแกได้โอกาสดีๆเป็นถึงเมียบอสได้เปลี่ยนชีวิตจากอีบิวเป็นคุณนายบิว แกนี่สิ้นคิดจริงๆเลยนะที่มาชอบแย่งผัวชาวบ้านคนอื่นเขาอะ
อีนี่มึงกล้าด่ากูเหรอ
ทำไมทำไมกูจะด่ามึงไม่ได้ก็มึงมาแย่งผัวกูอะ
ฮะ ผัว
เออ ก่อนหน้านี้มันเป็นผัวกู แต่ตอนนี้มันเป็นแค่อดีตสามีของกู สร้อย แหวน แล้วก็นาฬิกา
โอ้ย โอ้ย
แล้วก็โทรศัพท์ที่มึงใช้ก็เป็นเงินของกู แล้วก็กุญแจบ้านมึงเอามาคืนกูให้หมดเลยนะไม่ต้องกลับมาหากูอีกไปไหนก็ไปเลยแล้วอย่าให้กูเห็นหน้ามึงอีกนะไอ้เบมไปเลย
เธอให้ให้โอกาสเขาเถอะนะคือคุณนายบิวอ่ะมันบอกว่ามันจะเลื่อนตำแหน่งขึ้นแล้วก็จะให้เงินเราสูงๆเลยอ่ะ
ไอ้บีมมึงหยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ
และคุณ จะได้เป็นอดีตผู้จัดการของที่นี่ ไล่คุณออก
โอ้ยบอสบอสครับคือผมเพิ่งไปดาวน์รถมอเตอร์ไซค์คันใหม่มาผมตกงานเนี่ยผมจะเอาเงินไหนไปจ่ายล่ะครับนะครับบอสนะ
บอส ให้โอกาสเมียเถอะนะคะ
ผีเน่า กับโลงผุ ก็เหมาะสมกันดี ขอให้โชคดีกับเค้กที่สร้าง ร่างที่เป็นนะ
อีคุณนายบิวเป็นพวกแกคนเดียวเลย
ก็แกนั่นแหละก็นึกว่าจะมีเงินที่แท้ก็เกาะเมียแดกนี่เองว้ายแกหลอกฉันเหรอแม่ รปภมันออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ